หน้าจอ Smartphone ที่จะเปลี่ยนแปลงการใช้งานของคุณตลอดไปอาจจะมาจาก Redmi K90 Ultra ที่ลุ้นจะมีการเปิดตัวในปี 2026 แต่ทำไมถึงต้องรอนาน คำตอบอยู่ที่สเปคที่น่าตื่นเต้นและอาจทำให้เกิดการโต้แย้งในวงการเทคโนโลยี ดังนี้ แต่จุดเด็ดที่น่าจับตา Redmi ยักษ์ใหญ่จากจีนได้เปิดตัว 2 รุ่นใหม่ล่าสุด ในตระกูล K90 คือ Redmi K90 และ K90 Pro Max ที่มาพร้อมกับสเปคที่น่าประทับใจแต่ที่น่าสนใจมากกว่าคือการปรากฏตัวของรุ่นที่ 3 ที่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของตลาด Smartphone คือ Redmi K90 Ultra สเปคที่ทำให้ต้องพูดถึง ตามข้อมูลจาก Digital Chat Station บน Weibo ที่เปิดเผยสเปคของ K90 Ultra ที่น่าสนใจอย่างมากคือการใช้ชิป MediaTek Dimensity 9500 ซึ่งเป็นจุดที่อาจจะทำให้เกิดการโต้แย้งเพราะรุ่น K90 Pro Max ใช้ชิป Snapdragon 8 Elite Gen 5 แทนทำให้เกิดคำถามว่าชิปไหนจึงเหมาะสมกับการใช้งานของผู้ใช้มากกว่า หน้าจอที่น่าตื่นเต้น นอกจากชิปแล้วหน้าจอของ K90 Ultra ก็ไม่แพ้กันเตรียมพบกับหน้าจอ LTPS OLED ขนาด 6.8 นิ้วความละเอียด 1 5K ที่สามารถรองรับ refresh rate สูงถึง 165 Hz ซึ่งเหมาะสำหรับการเล่นเกม หรือดูหนังอย่างราบรื่นนอกจากนี้ยังรองรับการสแกนลายนิ้วมือแบบอัลตราโซนิกที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน ออกแบบที่น่าสนใจ ดีไซน์ของ K90 Ultra ก็ไม่แพ้กันมา พร้อมกับมุมโค้งที่สวยงาม และขอบวัสดุโลหะ ที่ทำให้ดูทันสมัย นอกจากนี้ยังมีมาตรฐานทนน้ำและฝุ่นในระดับสูง ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการ Smartphone ที่ทนทาน แบตเตอรี่ที่น่าทึ่ง สิ่งที่น่าตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่งคือแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ที่อาจมีความจุขั้นต่ำ 8,000 mAh ซึ่งเป็นจุดเด่น ที่น่าสนใจสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการ Smartphone ที่สามารถใช้งานได้นาน คำถามที่น่าสนใจ ด้วยสเปคที่น่าตื่นเต้นเหล่านี้คุณคิดว่า Redmi K90 Ultra จะสามารถแข่งขันกับ Smartphone เรือธงจากแบรนด์อื่นได้หรือไม่ และชิป MediaTek Dimensity 9500 จะสามารถแสดงถึงประสิทธิภาพที่ดีกว่าชิป Snapdragon 8 Elite Gen 5 ได้หรือไม่ ขอเชิญชวนให้ผู้อ่านพูดคุย และแสดงความคิดเห็นในการแสดงความคิดเห็น